ยอมเปลี่ยนฝ้าเพดานให้แก๊งยามคอยเฝ้า กล้องวงจรปิดกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสมัยนี้ เพราะต่างคนต่างที่มาไม่รู้หน้าไม่รู้ใจ โดยเฉพาะร้านค้า ร้านขายของต่างๆ ที่มีคนเข้าออกตลอดเวลา ทว่าเจ้าของร้านแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น เกิดปิ๊งไอเดียชวนยิ้ม เปลี่ยนฝาบนเพดานร้านบางส่วนให้เป็นกระจกใส เพื่อจะได้ให้แก๊งยามมาคอยเฝ้าหน้าร้าน แก๊งยามที่ว่านั่นก็คือเจ้าเหมียว แต่ละตัวพากันมาทำหน้าที่อย่างแข็งขัน นั่งเฝ้านอนเฝ้ากันไม่ละสายตาเลย นอกจากงานเฝ้าร้านแล้ว ยังเรียกแขกในร้านได้อีกด้วย ซึ่งภาพดังกล่าวได้ถูกโพสต์ลงบน Twitter หลังจากนั้นก็มีผู้คนเข้ามากดถูกใจกันอย่างล้นหลาม พร้อมกับแสดงความคิดเห็นแบบเอ็นดูกันสุดๆไปเลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ